ดังๆ ตีให้ครบทุกอัน
อืม
ถอยหลังไป
โอ้ เอาครบทุกอันนะ เอาเรียกมาตีอันใหญ่หน่อยเอาตีอันใหญ่นะ เอาของเล็กก็แหละมาตี
เอาอันเล็กกันแหละมาตีเนี่ย
จะดัง
ไม่จะรู้มันจะดังวะมาดิ
มันดังหรือเปล่าลองตีดิ
ว้ายดังจิ๋วมาก เอาไปห้อยไว้ที่เดิม
ตายยากของน้ำเหรอ
ตากับยายเข้าห้องน้ำ
อืมเลื่อนดีนะครับ
ร่มรื่นมาก
อ๋อการแยะนี้
อากาศดี
กำลังโหลดอยู่
ไป ตากับยายอ่ะ ดีไหมสวยไหม
เอาได้ไหม
ได้ มันหล่นเองตามธรรมชาติเราไม่ได้ไปเด็ดมันมา สาธุพระใหญ่ดิลูกหนุนแม่มองเห็นเลยเนี่ยตรงนี้สวยมากสาธุดิ สาธุ
เอาเน็บหูนี่
แม่พี่ใช่ไหม